สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องจ๋าดีใจค่ะพี่น้องจ๋าเข้าทั้งสามสูตรเลยนะคะ เข้าตัวที่น้องหวึ่งเน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าผลที่ออกเนาะผลที่ออกหกตัวก็คือ เจ็ด สี่ เก้า หก หนึ่ง สี่ นะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยใจเต้นตึบๆพี่น้อง ว่าแม่นอันอันซื้อเองเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ดีใจหลายเนาะอ่าเจ็ดสี่นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นดูพี่น้อง เด่นมาทั้งเจ็ดทั้งสี่วิ่งรูดที่สี่นะคะอ่าเจ็ดสี่น้องหวึงมีสี่เจ็ดตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าส่วนส่วนล่างของสี่ตัวน้องหวึงหลุดเนาะเพราะว่าให้ไปที่สี่นะคะหนึ่งสี่น้องหวึงเข้าสี่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับทั้งสองเลยเนาะอ่าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามอ่าหวยลาวนะคะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมาทั้งเจ็ดทั้งสี่เนาะวิ่งรูดที่สี่เข้าตัวที่เน้นทั้งสองตัวนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าเข้าตัวกลับก็ยังโอเคนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเวลาเล่นก็ไปกลับทุกครั้งอยู่แล้วเนาะอ่ายินดีด้วยนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้แตกกระจายเลยนะคะ ทั้งสามสูตรนะคะ พี่น้องจ๋าเกือบได้สามตัวแล้วเนาะให้ไปเจ็ดหนึ่งสี่ออกหกหนึ่งสี่นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าสูตรเม็ดเดียวเนาะก็เข้าไปทั้งบนอ่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องจ๋าล่างของหกตัวนะคะอ่ามาดูสูตรต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะน้องหวึงลงให้ลงให้ไวนะคะอ่ารอบนี้เพราะว่าไปวันนี้ไปฉีดยามาเนาะก็เลยรีบลงให้นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวกับอ่าชุดสองตัวบนล่างเนาะจะมีใครเห็นไหมเนาะถ้าลงไวนะเนาะพี่น้องจ๋ามาดูนะคะพี่น้องจ๋าตารางแตกหกตัวนะคะ ตารางน้องหวึงดูแล้วก็เข้าแล้วน่าจะแตกหกตัวนะคะเจ็ดมานะคะ พี่น้องจ๋าสี่มานะคะเก้ามานะคะหกมานะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งมานะคะ แตกหกตัวนะคะอ่าหกเก้าเก้าหกน้องหวึงว่าออกแล้วน้องหวึงเลยไม่จับให้นะคะ พี่น้องจ๋าดูมาจนได้นะคะอ่าแตกหกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะอ่าส่วนตัวเด่นนะน้องน้องหวึงก็ให้เด่นไปที่เก้านะคะ เด่นไปที่เก้าก็เข้า เข้าล่างของสี่ตัวนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดน้องหวึงก็เข้า วิ่งรูดที่สี่นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ อ่าตัวเจาะนี้น้องหวึงไม่ได้เอาเก้าหกเพราะเห็นครั้งที่แล้วมาล่างของหกตัวแล้วเนาะเก้าหกหกเก้านะ ก็เลยไม่เอาพี่น้องเสียดายมากเลยเลยตัดออกนะคะ อ่าส่วนเจ็ดสี่ล่างของหกตัว เจ็ดสี่เข้าตัวที่เน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวที่น้องหวิงน้องหวึงเน้นด้วยนะคะ อ่าแล้วก็สี่หนึ่งน้องหวึงออกหนึ่งสี่เนาะน้องหวึงมีสี่หนึ่งตัวที่เน้นด้วยนะคะ สามตัวออกหกหนึ่งสี่ น้องหวึงให้เจ็ดสี่หนึ่งเกือบเข้าโต๊ดเนาะพี่น้องจ๋า เกือบแล้วนี่ อ่าเกือบโต๊ด โอ้ยดีใจหลายพี่น้องจ๋าเข้าทั้งสามสูตรเลยในตารางกำลังวันนี้เว้นไปแค่งวด สองงวดเนาะมาหกตัวอีกแล้วครั้งที่แล้วก็มาหกตัวอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงถึงว่า อ่าตารางอ่ะน้องหวึงอาจจะจับให้ไม่ไม่เข้าเนาะไม่ครบ พี่ๆอาจจะจับเข้าก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงย้อนให้ดูแป๊บหนึ่ง ใส่ละนออยู่ใส่ละนอ มาตั้งหกตัว น่าจะงวด อ่าอันนี้ก็ตั้งแต่เดือนนู้นเนาะที่มา เข้าทั้งหกตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ย้อนให้ดูนะคะ อ่ามารอบนี้ก็เข้าหกตัวเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตารางกำลังวันเนาะ อ่าเดี๋ยวน้องหวึงก็จะจดจะจดสถิติไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋าของแต่ละเดือนเนาะ อ่าอันนี้ก็คือสำหรับสูตรเม็ดเดียว โอ้ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะที่ตามอ่าสูตรนี้เนาะ เกือบแล้วพี่น้องจ๋าเกือบได้สามตัวตรงๆแต่ว่าหกตัวนะมาเวิร์ดเลยนะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ลงสูตรเม็ดเดียว เจ็ดสี่เก้าหกหนึ่งสี่ อ่าก็เข้าไปที่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่อันนี้หนึ่งสี่ ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าดีใจหลายน้องหวึงจนสั่น อ่า แล้วก็อ่าชุดสองตัวบนล่างนะคะน้องหวึงขออนุญาตเขียนอ่าเขียนผลไปด้วยของของเดือนแต่ละเดือนเนาะน้องหวึงก็จดไปด้วยนะคะว่าเดือนนี้เข้ากี่งวดหลุดกี่งวดเนาะ อ่าหกหนึ่งสี่ อันนี้ก็เข้าเข้าบนหนึ่งสี่เอ้ยเข้าสี่หนึ่งเนาะเข้าตัวกลับแล้วก็ล่างเจ็ดสี่ อ่าตารางนี่มาหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะอันนี้คือสำหรับ ชุดสองตัวบนล่างเนาะเดี๋ยวเราไปดู อ่าชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋า ไปชุดเด่นวิ่งรูดเนาะ อ่าชุดเด่นวิ่งรูดวิ่งรูดก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเอาเว้าไปเว้ามากันลิ้นพันกันละพี่น้องจ๋า อ่าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ อ่าชุดเด่นวิ่งรูดเรามาดูตารางกันนะคะ อ่าเจ็ดน้องหวึงไม่มีเนาะอ่าสี่มานะคะพี่น้องจ๋าสี่มา เก้ามานะคะ หกไม่มาเนาะอ่าในตารางรอบนี้มาแค่สองตัวนะคะพี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะนะคะ อ่าส่วนตัวเจาะน้องหวึงก็ไปเข้าชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันก็เข้าเจ็ดสี่ตรงๆนะคะเข้าเจ็ดสี่ตรงๆนะคะ อ่าส่วนล่างนะคะอ่าส่วนบนนะคะส่วนบนพูดผิดขอโทษด้วยพี่น้องจ๋าอ่าเข้าหนึ่งสี่ตรงๆนะคะหนึ่งสี่ ส่วนสามตัวพี่น้องจ๋า ให้เจ็ดหนึ่งสี่ เกือบแตกนะคะ ออกหกหนึ่งสี่เนาะ โอ้ยเสียดายเด้เนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะล่างของหกตัวนะคะส่วนบนเข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าเกือบแตกสามตัวนะคะอ่าอันนี้สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ เข้าทั้งสามสูตรนะคะพี่น้องจ๋า ยินดีด้วยนะคะ อ่าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องบึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วน้องบึงก็จะได้มีกำลังใจทำแนวทางงวดต่อไปเนาะ อ่างวดต่อไป งวดต่อไปงวดต่อไปวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องจ๋าวันที่สิบแปดเนาะก็พยายามที่จะทำให้ ลงให้เร็วนะคะพี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่กดติดตามกดนะคะกดติดตามรอนะคะพี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะอ่าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องบึงลงนะคะพี่น้องจ๋า อ่าฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ อ่า ฝากแชร์ให้ก็ดีเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดแชร์ให้กับอ่าฝากเบิ่งโฆษณาให้เนาะพี่น้องจ๋าอ่าก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะคลิปนี้น้องบึงก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะพี่น้องจ๋า อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะจะรีบทำให้นะคะพี่น้องจ๋าจะรีบลงให้นะ อ่าก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่อ่ามารับชมเนาะที่ติดตามนะคะ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ